คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาอีกคันหนึ่ง Mazda สอง นะครับ Skyactiv หนึ่งจุดสาม เกียร์ออโต้นะครับชุดแต่งหล่อมาก คันนี้ได้ชุดแต่งตัวไดหกสิบแปดด้วยนะครับ นี่ ชุดแต่งที่มีความแบบซิ่งนะครับ สวยแพงอ่าชุดแต่งตัวนี้นะครับไดหกสิบแปดแล้วสีเป็นสีน้ำเงินฟ้าคามฟ้าทะเลเนาะน้ำฟ้าทะเลแล้วแม็กผมเปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วยนะครับ ใส่ ที ซี มาเลย ที ซี ขอบสิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางแลนเซลนะครับ ในราคา สามแสน ต้นๆเหมือนกันนะคันนี้เออแต่ว่าคันนี้ เฟี้ยวอย่างหนึ่งคือเป็น ห้า ประตูนะอ่าห้าประตูนะครับ นี่เลยสปอยหลังขนาดใหญ่ได้ หกสิบแปด นะครับ ห้า ประตูแฮชแบ็กเท่ๆ ไปท่อคู่แบบนี้นะครับ สามแสนกว่าบาท สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์นะครับจัดเต็มเลยนะครับ ลูกค้าเครดิตดีเนี่ยเเงินเดือนประมาณสัก หมื่นสอง หมื่นสาม ขึ้นไปซื้อได้แล้ว เพราะ สามแสนกว่าบาทก็ผ่อนออกมาสัก หกพัน นะครับหมื่นหมื่นสองขึ้นไปนะครับ ซื้อได้เลยคนเดียวนะ ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ ขอเพียงมีอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ มีเครดิตอย่างน้อย หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ประวัติดีไม่เคยล่าช้านะครับ ล่าช้าคืออะไรนะบางคนถามว่าล่าช้ามันเป็นยังไงนะครับ แท็กซิ่งคืออะไรนะครับ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงเลยว่าล่าช้า หนึ่ง คือ สมมุติว่าเราผ่อนรถวันที่ หนึ่ง แล้วกันนะครับ แล้วเราเนี่ยเลยมา สิบ วันนะครับ สิบ วันเนี่ยยังไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเผื่อว่าเลยมา หนึ่ง เดือนขึ้นไปเนี่ยถือว่าล่าช้าแล้วนะครับ